พ่อกันก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องสวัสดีสู่ผู้ทุกคน สวัสดีน้อง เอน้ำผึ้งหนึ่งในสยาม
ค่ะ
หลังจากพ้อกันแล้ว อีพีหนึ่งบันก็มาพ้ออีกอีพีหนึ่งเริ่มสิพี่สิอ้วนขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ดีสบายเพราะเฮ้ยจังไหนหรือว่ามีงานคนบอกหรือ
โอ้ยอยู่ดีสำบายค่ะกินข้าวแซ่บนอนหลับ
หรือแม่นั่น ผ้าโอ้ครับทุกมื้อก็ยังรับการรับงานอยู่บ่
ซุมื้อก็รับงานอยู่คือเก่าค่ะ
กันมีผู้อื่นผู้หยังก็ไป
แม่นค่ะมีเป็นวงดนตรีหรือสิเป็นการร้องการรำนี่ก็รับทั่วราชอาณาจักรนะคะมีการมีงานก็เอิ้นหาว่าจ้างได้เด้อพี่น้อง
วงใหญ่เฮ็ดเฮ็ดงาน ผู้ใดอื่น งานบุญงานบวชงานสวดงานแต่งงานอุทิศนี่เฮาก็ไปเบิด
ไปหมดค่ะซอยงานได้ซุอย่างซุงานเลยค่ะ
แต่ข้าวว่ากับสมศรีหน่อยก็ไปแม่นบ่
แม่นค่ะอาจารย์สมศรีหน่อยเมืองชุมแพ
ครับสมชัยก็ไป
อาทีมโคศกสิ่งแม่นค่ะ
ใช่โอ้ครับพี่น้องมีการมีงานเอิ้นใช่ใช่
พี่โชคชัย ค่ะ
อยู่ประมาณนี้เนาะ
แม่นค่ะแต่ว่าประจำหนึ่งในสยามเด้อพี่น้องเด้
ประจำประจำคือหนึ่งหนึ่งในสยามพี่น้อง
อ ใช่ค่ะแม่นแม่นค่ะ
มีวงใหญ่เฮาก็ไปถ้าวงใหญ่ว่างเฮาก็รับจอบคืออาชีพศิลปินที่ให้ไปเสียหญ้าอ้อยก็เสียได้อยู่เด้
เสียได้อยู่ค่ะแต่ว่าสู้แดดบ่ไหวพี่น้อง
แต่ว่ามันมันสิเสียหลายกว่าได้มันเสีย <laughs> สู้แดดบ่ไหว
ค่ะ
หมอลำเป็นอาชีพที่ย้านแดด
แม่นค่ะ
กับฝน บอกไงหมอลำนี่ขี้คร้าน
เฮ้อ
ขี้คร้านตากแดดบ่แม่นขี้คร้านแนวอื่น
เออ ก็ว่าจั่งซั้นแหน่
มามื้อนี้ก็เลยสิให้น้องเอนี่ทบทวนความเก่าความหลังเอ๊ะก่อนก่อนห้องในสยามเป็นเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
ของในสยามทำแอบฟังในเด้อตะกี้เอิ้นเพิ่นลูกเด้อซุมื้อนี้เอิ้นเพิ่นอ้าย <laughs> ว่าหยังได้เจ้าของเป็นบ่าวก็เลยเอิ้นว่านะ <laughs>
โอ้อ้ายก็เป็นบ่าวคือกันบ่
เป็นบ่าว
เอาน้องก็เป็นสาวคือกันเด้นี่
อีหลีสิ
น้องเป็นสาวเด้
โสดติซุมื้อนี้
โสดแล้วน้องเฮือ
โอ้คนผู้ดีผู้งามก็สร้างกล้าโสดเนาะพี่น้องผู้ใดสร้างใจจืดใจดำ
เอา ตั้งแต่อ้ายก็ยังกล้าโสดเนาะฮือ
โอ้ยอ้ายนี่บอกมันเบิ่งเงาหน้าเฮาก็รู้จักแล้วบ่บ่น่าสิมีคู่นะ <laughs> ธรรมดาคนเฮา
ค่ะ
มีคู่ได้ก็ต้องบ่มีคู่ได้อยู่อยู่ให้มีความสุขไปฟังจักหน่อยแล้วสิเรียนพิณเด้บ่มีแค้นเพราะอ้ายเป็นคนขาดแค้น
แม่นค่ะ ได้ค่ะ เป็นคนขาดแคลนบ่อ้าย
ขาดแค้นขาดแค้น
จ้ะใส่พิณก็ได้อ้ายค่ะฝากซื้อฝากเสียงเด้อพี่น้องเด้อค่ะน้องเอน้ำผึ้งหนึ่งในสยามพี่น้องตะกี้ตะกอนก็ล่ำเป็นนางเอกล่ะค่ะบัดนี้ก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะเนาะหุ่นก็บ่ดีสู้ลูกสู้เต้าก็บ่ได้ <laughs> ซุมื้อนี้ก็เลยเล่นเป็นโตโกงแน่เป็นแม่พญาแน่
แม่พญานำ
ค่ะจั่งใดก็ฝาก
นั่นคือกับแม่พะเยาไปหลายๆงานน่ะก็เหย้าเพื่อน <laughs>
คันหลายงานก็สิเหงาอีหลีนั่นล่ะอ้าย
ฟังเบิ่งพี่น้องเสียงเราสิคือเก่าวะ
ค่ะนิทานเดิมผู้ฟังทาความเมตตากรุณายังเต็มล้นอยู่คือเก่าหนึ่งในสยามน้ำมาเราเอาปากกามาเขียนแต้มให้แนมบันอีกต่อไป พอสวัสดิ์เจ็บขัดไว้สร้างยิ่งใหญ่ให้งามตา แม่อุตสาห์ผู้นำทีมให้ห่วงใสใจเลินกาว ยังเป็นดาวประดับโก เอาผลงานออกมาโชว์รักษาไว้ความดีเด่น ให้สวยดังพระจันทร์เพ็ญตะการตาสง่าโก ผลงานเยี่ยมให้ทานชม ในยามนี้ ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อเสียงอาจบ่คือเก่าเนาะ
อุ้ยคือเก่าคือเก่าเสียงหลายกว่าเก่าครับ
ค่ะ แม่นบ่ล่ะ
เออแต่ก่อนยังยอมยอมอยู่ทุกมื้อยังกล้าได้กล้าเสียเลย <laughs> เพราะว่าเป็นหยังบ่ติอยู่ผู้เดียวต้องกล้าได้กล้าเสีย
โอ้เจ้าก็เว้าถูกเนาะอ้ายเนาะ
ขอบคุณหลายๆนะขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องซอยเชียร์ที่สนับสนุนศิลปินบ้านเฮาครับศิลปิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
แขนง ศิลปะการแสดงของหมอลองหมอลำหมอลำเป็นของกูบ้านกูเมืองเฮาไปทางใดก็ได้พรได้นำกระช่วงคือจังไปทางใดได้กินแจ่วปลาแดกปลาดากปลาแดกโอปลาแดกปลาดากบองนี่ก็แล้วมีแห้งยาวๆคนนี้
โอ้ยเว้าก็บ่ถูกเว้าหลงหน้าหลงหลังเนาะอ้ายก็ได้
บอก บั่มกับบ่เถียงให้มาเฒ่ามาแล้วก็เป็นสิละ
ค่ะ
ย่านแต่เขาญาติบั่มขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงหลายกว่าเก่า มันมันมันวางมันกว่าเก่าอันวะ เออว่าไงเพราะมันมีเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์